เอาล่ะถึงเวลาที่น้องๆที่กำลังเลือกหายาง
อ่าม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 า
ชอบดนตรีสไตล์เกาหลี K-POP นะ ชอบดูซีรีส์ K-POP เกาหลีนะ ชอบเทคโนโลยีเกาหลี ชอบอาหารเกาหลี นี่คือยางสมรรถนะสูงยอดขายอันดับหนึ่งจากเกาหลีเลย Kumho Tire โอเค คุณลูกค้าของเรานะฮะ EP นี้จะแนะนำรถประเภท MPV CUV SUV เอาล่ะ อธิบายง่ายๆเลยเดี๋ยวมีภาพประกอบด้วยนะครับ MPV ก็พวก Sienna Innova นี่เรียกว่า MPV
ครับ
CUV ก็พวกToyota Corolla Cross
พวก crossover
แถวนี้เรียกว่า CUV SUV คำนี้คุ้นกันก็ CRV ไง
อ่า
นี่ SUV หรือจะเป็นพวก Entry Luxury Entry Level Luxury SUV ก็ X1 นี่ BM X1
แบบหรูหน่อยหรูหน่อย
ส่งประมาณนี้ Mid Size Luxury SUV ก็ Benz GLC
อืม
ประมาณนี้ หรือจะเป็น Full Size Luxury Car เลยก็จะเป็น Lexus RX อันนี้เหม่ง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 ขับ อีเหม่งขับ
อ่า
อีเหม่งขับ อีเหม่งปิงปองขับ โอเค MPV SUV เนี่ยใช้ยางรุ่นเดียวกับเก๋ง เลือกได้ตามสเปคเลยนะฮะซีรีส์3ซีรีส์5ซีรีส์7ขึ้นอยู่กับความเร็ว นี่ไปดู EP 2 EP 3 EP 4 กัน แต่พวก SUV กับ SUV ญี่ปุ่นเนี่ย Luxury SUV ยุโรปเนี่ย ก็จะเป็นพวก SUV ที่มีกำลังแรง ยางนี่ก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม เดี๋ยวมีภาพประกอบด้วยนะฮะ
ครับผม
ถ้าจะแบบเน้นทำความเร็วนะ
อืม
120 108แต่เน้นนุ่มเงียบ
อ๋อ ครับ
Kumho HP 71 นุ่มเงียบหรูเหมือนยางเก๋งพรีเมียมเลย แต่โครงสร้างแข็งแรงสำหรับ SUV นี่เห็นไหมฮะจำไว้ HP
อเนกประสงค์อเนกประสงค์
71 แต่ถ้าเกิดขับเร็วขึ้นตีนหนัก เรียกว่าเกิน 180 ระวังตำรวจกันด้วยนะ โอเค ก็ HP 91 นี่นะฮะ ซิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่พัฒนามาจากรถซีดานสมรรถนะสูงคือ PS71 แต่เป็นรุ่น PS71 SUV นี่เห็นไหมถึกด้วยซิ่งด้วยสำหรับตัว HP91 รุ่นใหม่ PS71 SUV เนี่ยเหมาะสำหรับ SUV ตีนหนักแบบกด 180 อัพ โครงสร้างยางแข็งแรงมากสำหรับ SUV แต่สมรรถนะสูงการควบคุมการเบรกถนนแห้งถนนเปียก เรียกว่าลุยได้เต็มที่
ครับผม
เอาโปรไปหน่อยดีกว่า
อ่า
ซื้อยาง Kumho ครบ 4 เส้นนะครับ จะได้คูปองรหัสทานอาหารเพื่อแลกรับ e-voucher 500 บาท กินอาหารได้ในเครือโออิชิกรุ๊ปทุกสาขาพิเศษเฉพาะรุ่น PS71 PS91 HP71 HP91 รับ e-voucher 1,000 บาท สิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ รีบจับจองกัน และที่พิเศษสุดนะครับ โอเค ซื้อยางรถยนต์ทุกแบรนด์ทุกรุ่น ครบ 4 เส้นที่เว็บไซต์ savetyre.net จ่ายผ่าน Y Wallet หรือ Y Wallet Visa Virtual Card รับส่วนลดทันทีอีกชุดละ 1,000 บาทเลย โอเค YPay ใจดีจ่ายให้เลยโปรโมชั่นแรงๆแบบนี้ สิทธิ์เดือนละ 1,000 สิทธิ์เท่านั้นนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง
อืม
31 ธันวาคม สิ้นปีนี้
อันนี้ไม่ต้องรอลุ้นได้เลย
ช่องทางการจัดจำหน่ายนะฮะก็มี tyrepro savetyre นักเลงสายซิ่ง แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของ Kumho Thailand Official ครับผม
อืม
เอาละ